10 อันดับการ duel สุดมันของมุโตยูกิและยูกิอาเทม ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้หน่อยนะครับ มาเริ่มที่อันดับ 10 นะครับผมฉากนี้นะครับเป็นฉากที่ยูกินะผมเข้าร่วมการแข่งขัน Battle City นะครับและในขณะนั้นเองนะครับผมมาริกนะครับก็ได้สั่งให้องค์กรกลูนะครับองค์กรของเขานะครับซึ่งมีมาริกเป็นหัวหน้านี่แหละนะครับผมสั่งให้องค์กรกูเข้าร่วมการแข่งขันด้วยนะครับและนอกจากสั่งให้องค์กรกูเข้าร่วมก็ยังไม่พอนะผมนอกจากนี้นะครับมาริกนะครับผมได้สั่งให้องค์กรกูนะครับนำการ์ดเทพเข้าร่วมการแข่งขันด้วยนะครับซึ่งการ์ดเทพที่สมาชิกคนนี้มีอยู่นะครับผมก็คือมังกรเทพฟ้าโอซิริสนั่นเองนะครับและจากนั้นไอ้สมาชิกคนนี้เนี่ยผมก็ได้ใช้การ์ดเทพเข้าต่อกรกับยูกินะครับแต่ปรากฏว่าไอ้คนที่สู้กับยูกิอาเทมจริงๆเนี่ยก็คือมาริกนะครับเหมือนว่ามาริกเนี่ยได้ใช้พลังจิตอะไรสักอย่างนะครับผมแต่มาริกเป็นคน duel เองนะครับแค่ยืมร่างกายของไอ้สมาชิกองค์กรกูคนนี้เฉยๆนะฮะจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ได้ duel กันนะครับผมซึ่งในตอนแรกนะครับระหว่างที่ duel ไป duel มานะผมก็เหมือนยูกิจะสู้ได้อย่างสบายนะครับแต่เมื่อมาริกนะครับได้อัญเชิญเทพฟ้ามังกรโอซิริสออกมานะครับจึงทำให้ยูกิอาเทมไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับผมจนเขานะครับท้อกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ปรากฏว่าในตอนนั้นนะครับไคบะนะฮะไคบะก็ได้มาให้กำลังใจเมียตัวเองนะครับ เฮ้ยไม่ใช่นะครับผมได้มาให้กำลังใจอาเทมนะฮะในการต่อสู้กับมังกรเทพฟ้าโอซิริสนะครับและไคบะยังได้บอกนะผมว่ายูกิที่เขารู้จักเนี่ยจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแบบนี้นะฮะยูกิได้กำลังใจจากไคบะนะผมจึงได้ปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้นะครับไอเดียของยูกินะผมคือการใช้ combo Reflect Slime นะฮะที่จะหลอกล่อให้โอซิริสใช้เอฟเฟกต์ใส่เขาเนี่ยแล้วเขาจะถูกทำลายนะครับผมแต่ว่าจะไม่ตายนะครับเมื่อถูกทำลายก็สามารถอัญเชิญใหม่นะครับและเมื่อ slime ถูกอัญเชิญใหม่นะครับผมฝ่ายของมาริกต้อง draw การ์ดด้วยนะฮะจากนั้นก็กลายเป็นวังวนที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเมื่อโอซิริสนะครับทำลาย slime นะผม slime ก็ถูกอัญเชิญใหม่นะฮะแล้วเมื่อ slime ถูกอัญเชิญนะครับฝ่ายของมาริกก็ต้อง draw การ์ดด้วยนะฮะก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมจนในที่สุดนะครับฝ่ายของมาริกก็ deck out นะครับและจากนั้นนะครับมาริกก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะฮะและด้วยกฎของการแข่ง Battle City นะผมหรือว่ากฎ Anti Rule นะครับฝ่ายที่แพ้นะผมต้องเสียการ์ดที่แข็งแกร่งที่สุดใน deck ให้อีกฝ่ายด้วยนะครับและจากนั้นนะผมฝ่ายของมาริกก็ได้เสียมังกรฟ้าโอซิริสให้กับยูกิไปนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่ยูกิได้การ์ดเทพมาครอบครองนะครับ มาถึงฉากที่ 9 นะผมฉากนี้นะครับเป็นการ duel ระหว่างโจโนจิทัตสึยะนะครับแล้วก็ยูกิอาเทมนะครับผมซึ่งการแข่งขัน duel ระหว่างทั้งคู่นะครับก็เป็นการคัดเลือกตัวแทนนะผมที่จะไปแข่งกับเปกาซัสในภาค Duelist Kingdom นะครับผมเหมือนกับว่า 2 คนนี้นะครับใครชนะนะครับจะได้ไปเจอกับบอสเปกาซัสเป็นคนสุดท้ายนะครับซึ่งการแข่งขันใน Duelist Kingdom นะครับทั้งยูกิและก็โจโนจินะครับผมก็สามารถผ่านคู่แข่งมาได้เรื่อยๆนะครับจนในที่สุดนะครับผมทั้งคู่ก็ต้องมาชิงกันเองนะครับเพื่อที่จะหาคนที่จะไปสู้กับเปกาซัสนะครับผมและจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่ม duel กันนะครับทั้งคู่ได้ผมได้เอาการ์ดนะครับที่คว่ำมาจากศัตรูหลายๆคนเนี่ยผมมาต่อสู้กันนะครับซึ่งหนึ่งในการที่โจโนจิชนะและได้มานะครับก็คือการ์ด Red Eye Black Dragon นะครับผมเป็นการที่โจโนจินะผมสามารถชนะไดโนเสาร์ริวสกินะครับแล้วก็สามารถเอาการ์ดนี้มาได้นะครับส่วนยูกินะผมก็ใช้จอมปีศาจเดมอนในการต่อกรนะฮะและเมื่อเดมอนของยูกินะผมถูกส่งไปยังสุสานนะครับโจโนจิก็ใช้การ์ดกับดักใบหนึ่งนะผมซึ่งเป็นการ์ดที่สามารถขโมยการ์ดในสุสานอีกฝ่ายได้นะครับซึ่งโจโนจิก็ได้ขโมยเดมอนในสุสานของยูกิมานะครับจากนั้นก็ให้ฟิวชั่นกับ Red Eye Black Dragon เนี่ยผมจนออกมาเป็น Red Demon Dragon นะฮะแต่ว่ายูกิก็ไม่ยอมแพ้นะผมใช้การ์ดกับดักร่วมกับ Black Magician นะครับในที่สุดก็สามารถคว่ำ Red Demon Dragon ได้นะครับและจากนั้นยูกิก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับผมชุบชีวิต Red Demon Dragon มานะแล้วก็ใช้ Red Demon Dragon เนี่ยแหละปิดฉากโจโนจินะครับผม ก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่มันมากเลยนะครับเราเลยเอามาอยู่ในอันดับที่ 9 กันเลยทีเดียว และก็มาถึงฉากที่ 8 นะครับผมฉากนี้นะก็เป็นฉากที่ต่อจากฉากเมื่อกี้นะครับโดยหลังจากที่ยูกินะผมสามารถคว่ำโจโนจิลงได้นะครับยูกิก็ได้เข้าไปต่อสู้กับเปกัสซัสนะครับซึ่งเป็นเหมือนบอสตัวสุดท้ายของภาค Duelist Kingdom นี้แล้วนะครับซึ่งตอนแรกก็ต่อสู้ไปต่อสู้กันมาดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ปรากฏว่าเปกัสซัสนะผมได้ใช้กลโกงนะผมโดยการใช้ดวงตาพันปีนะครับซึ่งดวงตาพันปีนะผมก็มีความสามารถในการดูการ์ดที่ยูกิ draw มาได้นะครับจึงทำให้ยูกินะผมเสียเปรียบอย่างมากเลยนะครับและทำให้ยูกินะผมไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับจากนั้นยูกิที่เป็นร่างมนุษย์นะครับแล้วก็ยูกิที่เป็นร่างฟาโรห์นะผมก็ได้ปรึกษากันนะว่าจะทำไงดีกับเปกัสซัสนะครับและจากนั้นพวกเขาก็คิดได้นะผมโดยการสลับตัวกันมา duel นะฮะซึ่งคนที่ draw การ์ดนะครับผมก็ให้ยูกิที่เป็นร่างคนนะครับเป็นคน draw นะครับส่วนหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้อาเทมนะผมเป็นคนเล่น duel นะฮะการสลับตัวกันของยูกินะผมทำให้เปกัสซัสนะไม่สามารถใช้ดวงตาพันปีในการแอบดูได้นะครับและการร่วมมือกันของยูกิทั้งสองคนนะผมจนในที่สุดนะก็สามารถเผด็จศึกเปกัสซัสได้นะครับและจากนั้นเปกัสซัสก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นชัยชนะยิ่งใหญ่ของทั้งยูกิทั้งสองคนกันเลยทีเดียวนะครับ และมาถึงฉากที่ 7 นะครับผมฉากนี้นะผมเป็นฉากที่องค์กรโดมานะได้ส่งสมาชิกนะครับผมมาทำร้ายปู่ของยูกินะครับนอกจากทำร้ายนะครับพวกเขายังได้ขโมยการ์ดสามเทพมายาไปด้วยนะฮะและจากนั้นนะผมพวกยูกิก็ตามไปเอาการ์ดสามเทพมายาคืนนะครับแต่ปรากฏว่าคนที่รอพวกยูกิอยู่นั้นนะครับก็คือสมาชิกขององค์กรโดมานะครับแล้วก็เป็นกีโม่นะครับผมหนึ่งในสมาชิกขององค์กรโดมานะครับที่อาสามา duel กับยูกินะฮะและนอกจากนั้นนะผมกีโม่ยังเอาโอบิลิกใส่เข้า deck ไปด้วยนะฮะซึ่งระหว่างการ duel นะผมยูกิค่อนข้างมั่นใจนะครับว่ากีโม่นะผมไม่สามารถใช้โอบิลิกในการ duel ได้นะครับเพราะว่าโอบิลิกนะครับผมเป็นเทพนะฮะและเทพเนี่ยมันยากต่อการควบคุมนะครับแต่ปรากฏว่าในตอนนั้นนะผมกีโม่สามารถใช้โอบิลิกได้นะครับเพราะว่ามีเวทสนามโอเลคากอสนะครับผมซึ่งนอกจากจะสามารถใช้ควบคุมเทพได้แล้วนะครับยังสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้ monster แต่ละตัวตั้ง 500 point ด้วยนะครับผมจึงทำให้ยูกินะผมลำบากอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าในตอนนั้นนะครับผมยูกิได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆนะครับจึงทำให้ยูกินะผมสามารถใช้ combo เหล่า Warrior Magnet นะครับจึงทำให้สามารถโค่นโอบิลิกลงได้นะครับผมและยูกิก็เป็นฝ่ายชนะกีโม่ไปนะฮะแต่ว่าในตอนนั้นนะผมกีโม่ก็ไม่ได้คืนโอบิลิกให้ยูกินะครับกีโม่ก็ได้ส่งโอบิลิกให้ราฟาเอลต่อไปนะครับ และมาถึงฉากต่อไปนะครับผมฉากนี้เนี่ยผมเป็นฉากที่ยูกินะครับต้องต่อสู้กับราฟาเอลนะฮะราฟาเอลนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์กรโดมาที่มีความแข็งแกร่งอย่างมากเลยนะครับซึ่งตอนแรกก็เหมือนกับยูกิจะสู้ไม่ได้นะครับผมและจากนั้นนะครับราฟาเอลก็ได้ใช้การ์ด Exchange นะฮะที่สามารถแลกเปลี่ยนการ์ดบนมือกันได้ทั้งสองฝ่ายนะครับและการ์ดที่ยูกิได้จากการแลกกับราฟาเอลมานะครับผมก็คือการ์ดโอเลคากอสนะครับและสถานการณ์ตอนนั้นนะครับผมบวกที่ยูกิกำลังแย่นะครับเพราะว่าราฟาเอลแข็งแกร่งมากนะผมยูกิจึงจำเป็นต้องใช้โอเลคากอสนะครับแต่ว่าก่อนที่จะใช้นะครับผมยูกิคนก็ได้มาห้ามไว้นะครับบอกว่าไม่ให้ใช้นะฮะแต่เหมือนยูกิอาร์เทมที่เป็นคน duel ก็ไม่ฟังนะครับผมจนในที่สุดนะครับเขาก็ใช้โอเรคากอสจนได้ ซึ่งการ์ดโอเรคากอนนี้นะครับผมก็สามารถผนึกวิญญาณยูกิคนได้นะครับจนทำให้ยูกิอีกคนนะครับผมไม่สามารถเข้ามาพูดช่วยอะไรเกี่ยวกับยูกิอาเทมได้เลยนะครับผมแต่ถึงแม้ว่ายูกิจะใช้เวทสนามโอเรคากอนนะครับแต่ว่าเหมือนก็เข้าทางแผนของราฟาเอลนะครับผมจึงทำให้การแข่งขัน duel ครั้งนี้นะครับราฟาเอลเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมและในขณะนั้นนะครับผมในขณะที่โอเรคากอนนะครับจะเอาวิญญาณของยูกิไปนะครับยูกิคนก็ได้มาช่วยไว้นะฮะพร้อมกับบอกนะผมว่านายต้อง duel ต่อไปนะครับโดยคนที่จะถูกเอาไปก็คือวิญญาณของเขาเองนะครับยูกิอาเทมจึงสามารถรอดมาได้นะฮะนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นการพ่ายแพ้ไม่กี่ครั้งของยูกิอาเทมกันเลยทีเดียวนะครับผม และมาถึงฉากต่อไปนะผมฉากที่5นะครับฉากนี้นะผมเป็นฉากที่ยูกิแล้วก็ไคบะนะครับต้องร่วมมือกันนะฮะในการต่อสู้กับดาร์กนะครับซึ่งดาร์กนะครับก็เป็นหัวหน้าใหญ่นะครับผมเป็นคนที่ใช้โอเรคากอนนะครับในการดูดวิญญาณของคนอื่นๆไปนะฮะทั้งโจโนอุจินะครับผมรวมถึงยูกิคนหนึ่งนะครับถูกไอ้ดาร์กเนี่ยนะครับผมเอาวิญญาณไปนะครับยูกิและไคบะจึงได้ร่วมมือกันนะในการต่อสู้กับดาร์กนะครับซึ่งนอกจากการร่วมมือกันของทั้งคู่นะครับผมทั้งยูกิและไคบะนะครับยังมีมังกรในตำนานคอยช่วยเหลือด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นดวงตาแห่งทีเมออสนะครับกรงเล็บแห่งเฮลมอสนะฮะหรือเขี้ยวแห่งพีทีอุสนะครับผมเหล่ามังกรในตำนานทั้ง3ตัวนะผมก็ได้แปลงร่างเป็นอัศวินเนี่ยแล้วก็เข้าต่อสู้กับดาร์กนะครับถึงแม้จะเป็นยูกิและไคบะนะผมผู้เก่งกาจในเรื่อง duel นะครับเรียกได้ว่าเป็นอันดับ1และอันดับ2เลยทีเดียวนะฮะแต่ก็ไม่สามารถสู้ดาร์กแบบง่ายๆนะฮะดาร์กก็ยังมีแผนนะครับเรามี monster สุดแกร่งนะครับผมจึงทำให้ไคบะนะครับได้พ่ายแพ้ไปก่อนนะฮะแต่ไคบะก็ไม่ได้แพ้ฟรีๆนะผมเขานะครับได้ช่วยเหลือยูกินะฮะการเสียสละของไคบะนะผมทำให้ยูกิต่อสู้ได้ง่ายขึ้นนะฮะและในท้ายที่สุดเนี่ยผมยูกิก็เผด็จศึกดาร์กนะครับโดยการให้อัศวินมังกรทั้ง3ตัวนะผมมารวมร่างกันนะครับจนกลายเป็นอัศวินยุคใหม่นะผมทีเมออส The Knight of the Destiny นะฮะซึ่งพลังของทีเมออส The Knight of Destiny นั้นนำมหาศาลอย่างมากเลยนะครับจนในที่สุดเนี่ยผมก็สามารถเผด็จศึกดาร์กได้นะครับจากนั้นดาร์กก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับผมและยูกิก็สามารถช่วยคนอื่นๆได้นะครับผมรวมถึงช่วยไคบะด้วยนะครับ และมาถึงฉากต่อไปนะผมฉากนี้นะครับฉากที่4นะครับผมเป็นฉากในตำนานนะครับเป็นการแข่งขันระหว่างมุโตยูกินะครับแล้วก็ไคบะเซโตะนะครับผมเป็นการเดิมพันชิงการ์ดเทพกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าทั้งสองฝ่ายนะครับผมต่างมีเทพคนละตัวนะครับฝ่ายของยูกินะครับผมมีมังกรฟ้าโอซิลิสนะครับส่วนฝ่ายของไคบะนะครับผมมีทหารเทพยักษ์โอบิลิกนะฮะซึ่งการแข่งขันรอบนี้นะผมเป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนะครับเป็นการหาคนที่จะเข้าไปชิงกับมาริกนะฮะระหว่างยูกิและไคบะนะผมใครที่ชนะนะครับต้องเข้าไปชิงกับมาริกนะครับผู้ถือการ์ดมังกรมีปีกเทพรานะครับบอกเลยว่าการ duel แมตช์นี้เนี่ยผมเป็นอะไรที่โคตรมันนะและโคตรลุ้นกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายยูกิหรือฝ่ายไคบะนะผมต่างสูสีกันทั้งคู่เลยนะฮะและในที่สุดนะครับทั้งคู่ก็เอาเทพมาปะทะกันนะครับระหว่างมังกรเทพฟ้าโอซิลิสนะครับแล้วก็ทหารเทพยักษ์โอเบลิกเนี่ยผมต่างได้เอาพลังที่แท้จริงของตัวเองนะครับออกมาต่อสู้นะครับแต่ดูเหมือนเทพทั้งสองตัวจะมีพลังเสมอกันนะครับจะทำให้เทพทั้งสองตัวนะผมตายด้วยกันทั้งคู่นะครับและหลังจากนั้นนะผมยูกิก็ต้องเอาพลังของ deck ตัวเองนะครับที่เป็นพวก Black Magician ออกมาสู้นะครับส่วนไคบะก็ไม่ต้องพูดถึงนะผมพลังที่แท้จริงของเขาก็คือบูอายนั่นเองเหล่ามังกรตาสีฟ้านะครับก็ได้สู้กับจอมเวทมนต์ดำนะฮะและในตอนสุดท้ายนะผมไคบะนะได้เรียกบูไอ Ultimate Dragon ออกมานะครับส่วนฝ่ายของยูกินะผมเรียกแบ็คพาลาดินออกมานะฮะแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยผมแบ็คพาลาดินเนี่ยมีพลังน้อยกว่าบูไอ Ultimate Dragon นะครับจึงทำให้บูไอ Ultimate Dragon นะผมโจมตีเข้าแบ็คพาลาดินนะฮะซึ่งถ้าการโจมตีเป็นผลนะผมจะทำให้ยูกิเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะฮะ แต่ว่าในตอนนั้นนะครับยูกิได้ใช้คาฟิวชั่นให้กับ Blue Eye Ultimate นะครับจนกลายเป็น Blue Eye White Dragon 3 ตัวนะครับและเมื่อ Blue Eye แตกตัวเป็น Blue Eye White Dragon 3 ตัวนะผมจึงทำให้ Black Paladin เนี่ยมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับเพราะพลังของ Black Paladin เนี่ยผมจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนมังกรนะครับจากนั้นยูกิก็ได้ใช้พลังคลื่นเวทมนต์นะผมที่สามารถโจมตีได้อีกฝ่ายทุกตัวตัวละครั้งเลยนะครับจากนั้น Black Paladin เนี่ยผมจึงโจมตี Blue Eye White Dragon ทั้ง 3 ตัวนะผมจนทำให้ยูกินะครับเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไป และจากนั้นยูกิก็ได้รับการ์ดโอเบริกจากไคบะนะครับ และมาถึงฉากต่อมานะผมก็เรียกได้ว่าเป็นฉากที่ต่อจากฉากเมื่อกี้เลยนะครับเป็นฉากที่ยูกินะผมสามารถเอาชนะไคบะได้นะครับจึงทำให้เขานะต้องไปต่อสู้นัดชิงเนี่ยผมกับมาริกนะครับแล้วก็แน่นอนนะผมมีการ์ดเทพเป็นการเดิมพันอีกแล้วนะฮะซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมยูกิมีการ์ดเทพตั้ง2ใบนะก็คือมังกรฟ้าโอซิลิสนะฮะแล้วก็ทหารเทพยักษ์โอบิลิกนะครับผมส่วนมาริกนะครับมีการ์ดเทพอยู่ใบหนึ่งเนี่ยผมก็คือมังกรปีกสวรรค์ลานั่นเองทั้งคู่ก็ได้เริ่มเปิดฉากการ duel กันนะครับซึ่งแน่นอนนะผมมาริกเนี่ยผมได้ใช้การ duel แห่งความมืดด้วยนะครับแต่ตอนนั้นนะผมริชิโดนะครับผู้ควบคุมพลังของมาริกนะครับผมได้ล้มป่วยนะครับเพราะว่าการ duel กับโจนูจินั่นเองจึงทำให้ความมืดในใจของมาริกนะครับได้ออกมาควบคุมร่างแทนนะครับและจากนั้นการ duel แห่งความมืดก็เริ่มเปิดฉากขึ้นนะครับผมต้องบอกเลยว่าการ duel แมตช์นี้เนี่ยผมเป็นอะไรที่โคตรมันจริงๆนะครับเรียกได้ว่ามันที่สุดในภาคอัลคาทาและก็ Battle City กันเลยทีเดียวนะครับผมทั้งคู่นะครับต่างเอาพลังที่แท้จริงออกมาสู้นะครับทั้งยูกิและก็มาริกนะครับผมก็ได้เอาเทพลาแล้วก็เทพโอซิลิสแล้วก็เทพโอเบริกออกมาสู้นะครับและการต่อสู้นี้ไม่ได้มีการต่อสู้ของเทพอย่างเดียวนะครับเนื่องจากลาเนี่ยผมเป็นเทพที่แข็งแกร่งอย่างมากเลยนะครับยูกิจึงได้ใช้ monster ทั้ง deck นะครับรวมถึงโอซิลิสและก็โอบิลิกด้วยนะผมมาจัดการกับลานะครับจนในที่สุดนะก็สามารถจัดการกับลาได้นะฮะแต่ดูเหมือนว่าก็ยังเอาชนะมาริกไม่ได้นะครับแต่ว่าในตอนนั้นนะผมเหมือนจิตใจอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นด้านดีของมาริกเนี่ยผมก็ได้ตื่นขึ้นมานะเพราะว่าไม่ยอมให้ความมืดครอบงำอยู่ฝ่ายเดียวนะครับเขานะครับผมสามารถกลับมาเป็นฝ่ายควบคุมร่างได้นะฮะและในตอนนั้น life point ของมาริกก็เหลือแค่1นะครับซึ่งมาริกนะครับก็ได้ทำการยอมแพ้นะครับและหลังจากที่มาริกได้ยอมแพ้นะครับผมวิญญาณด้านมืดเนี่ยก็หายไปนะครับแล้วก็เป็นชัยชนะของยูกิอาเทมนะครับซึ่งในตอนนั้นนะครับยูกิอาเทมชนะนะผมลาก็ได้ตกเป็นของยูกินะครับและยูกิก็ได้การ์ดสามเทพมายามาครอบครองแบบครบเลยนะครับผม และมาต่อกันในฉากที่2นะครับผมฉากนี้นะครับเป็นฉากที่มุโตยูกินะครับต้องมา duel กับยูกิจูไดนะครับซึ่งในตอนนั้นนะผมยูกิจูไดนะผมก็ได้จบการศึกษาที่โรงเรียน Duel Academia นะครับแต่ดูเหมือนว่าในตอนนั้นนะผมยูกิจูไดนะครับเขาจะสูญเสียอะไรไปบางอย่างนะครับฮาเนคุริโบนะผมจึงพาจูไดนะครับมาหายูกิอาเทมนะฮะและยูกิอาเทมก็ได้บอกนะครับให้ไปที่เมืองโดมิโนแห่งหนึ่งนะผมเขาจะได้พบกับคนคนหนึ่งนะครับซึ่งคนคนนั้นเนี่ยผมจะรอต่อสู้กับยูกิจูไดอยู่นะครับและจากนั้นภาพก็ตัดมาที่เมืองโดมิโนนะครับยูกิจูไดก็ได้มาพบกับมุโตยูกิที่เป็นร่างคนนะฮะซึ่งจากนั้นเขาก็ได้ต่อสู้กันนะครับบอกเลยว่าการต่อสู้แมตช์นี้เนี่ยผมเป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างยาวนานนะครับใช้เวลาถึง2ตอนกันเลยทีเดียวแต่ว่าก็เป็นการต่อสู้ที่โคตรมันนะผมคุ้มค่ากับการดู2ตอนมากเลยนะครับทั้งยูกิจูไดนะครับแล้วก็มุโตยูกินะผมได้ต่อสู้กันอย่างสุดมันสุดเดือดกันเลยทีเดียวนะครับแบ็กเมจิเชียนก็ได้ปะทะกับเอเลเมนทัลฮีโร่เนออสนะครับผมและมาถึงบทสรุปนะครับในตอนสุดท้ายนะครับผมยูกิจูไดนะครับได้เรียก Shining Fair Wingman นะครับแล้วก็แมกมาเนออสออกมานะครับในตอนนั้นนะครับผมในขณะที่ Shining Fair Wingman กำลังจะปิดฉากนะครับยูกิอาเทมนะครับก็ได้มาเปลี่ยนร่างกับมุโตยูกิที่เป็นเจ้าของร่างนะครับผมและหลังจากสลับร่างเรียบร้อยนะครับยูกิอาเทมเนี่ยผมก็ได้ใช้การคืนชีพนะฮะ ซึ่งตอนแรกจูไดนึกว่าจะคืนชีพแบ็กมิเชียนนะครับผมแต่จริงไม่ใช่นะเพราะได้ใช้ Cross Change นะครับในการเปลี่ยนเผ่านะครับเปลี่ยนจากเผ่าจอมเวทนะครับผมเป็นเผ่าเทพนะครับแล้วก็ได้ชุบชีวิตมังกรฟ้าโอซิริสมานะครับผมแต่ว่าหลังจากนั้นจูไดก็ไม่สนนะผมจะเป็นเทพอะไรนะครับเทพโพงามหรือเทพอะไรก็ไม่สนใจนะครับผมจูไดได้ใช้เทออสนะครับสู้กับโอซิริสกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าจากนั้นนะครับภาพก็ตัดจบแบบละครไทยเลยนะครับผมซึ่งถ้าถามตามจริงผมก็ยังไม่รู้ผลนะใครที่รู้ผลในการ duel แมตช์นี้ว่าใครชนะใครแพ้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะหลังจากนั้นยูกิจูไดก็ออกเดินทางต่อไปนะครับผม และมาถึงฉากสุดท้ายนะผมฉากที่1นะครับฉากนี้จะเป็นฉากที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะเพราะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของยูกิฟาโรแล้วก็มุโตยูกินะครับจริงๆอาจจะไม่สุดท้ายนะแต่ในซีรีส์มันเป็นสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือในภาค duel ท้าฟาโรนะผมยูกิอาเทมนะผมสามารถกลับไปยังภพของเขาได้นะครับแต่ว่ามีข้อแม้นะผมก็คือยูกิอาเทมนะต้องพ่ายแพ้ต่อการ duel นะครับวิญญาณเขาจะกลับไปที่ของเขานะครับผมซึ่งในตอนนั้นแต่ละคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าใครที่จะมาชนะอาเทมได้เพราะว่าอาเทมก็เป็น King of Duelist กันเลยทีเดียวนะครับและในตอนนั้นมุโตยูกินะครับผมที่เป็นเจ้าของร่างนะครับก็อาสามา duel กับอาเทมเองนะครับเพราะว่าเขาก็อยากปลดปล่อยวิญญาณของอาเทมแล้วให้กลับไปสู่สุคติของเขานั่นเองซึ่งทั้งคู่ก็ได้ตกลงนะผมและจากนั้นนะครับก็แบ่งเป็น2ร่างนะครับและจากนั้นพวกเขาก็ duel กันนะครับผมบอกเลยว่าอาเทมไม่ธรรมดามากนะครับไม่กี่ turn นะผมอาเทมสามารถเรียก3เทพมายาได้มาครบเลยนะฮะในตอนนั้นทุกคนคิดว่ามุโตยุกิต้องแพ้แล้วแน่ๆนะครับแต่มุโตยุกิกลับบอกนะผมว่าเขาคิด combo ที่จะทำลาย3เทพมายาได้นะครับและที่เขาพูดก็เป็นความจริงนะผมมุโตยุกินะผมสามารถทำลาย3เทพมายาได้นะครับแต่ว่ายูกิอาเทมนะผมหลังจากถูกทำลาย3เทพมายานะครับเขาก็มีความพยายามนะผมในการชุบชีวิตมังกรเทพฟ้าโอซิริสขึ้นมานะฮะแต่ว่ามุโตยุกิไม่ยอมนะผมใช้การ์ดเคาน์เตอร์นะครับจนทำให้ชุบชีวิตไม่สามารถใช้งานได้นะฮะนี่เหมือนกับว่ามุโตยุกินะผมพยายามจะสื่อให้อาเทมรู้นะครับว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในภพนี้นะผมไม่ควรที่จะฟื้นขึ้นมานะครับควรอยู่ในภพของเขานะฮะเหมือนกับเป็นการสื่อสารให้อาเทมรู้ไปในตัวนะครับผมและหลังจากนั้นมุโตยุกิที่เป็นเจ้าของร่างก็ทำการเผด็จศึกนะครับจนทำให้อาเทมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปและหลังจากนั้นอาเทมก็กลับไปที่ของเขานะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ 10 อันดับการ duel สุดมันของมูโตยูกิและก็ยูกิอาเทมนะครับใครที่ชอบฉากไหนเนี่ยผมสามารถคอมเมนต์กันได้นะฮะและใครที่อยากให้ผมทำ10 อันดับอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะครับบอกเลยว่าคอมเมนต์ของท่านเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับผมจะนั่งอ่านทุกคอมเมนต์เนี่ยแล้วถ้าคอมเมนต์ไหนโดนใจเราจะมาทำคลิปกันเลยทีเดียวและก่อนจากกันไปเนี่ยผมปุ่มกระดิ่งปุ่ม Subscribe ปุ่มแชร์อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับก็สามารถกดกันได้นะฮะอย่าลืมกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้เลยสวัสดีครับ